สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วเช่นเคยเลยนะคะ ที่ช่องหมวยลี่เซลฟอร์ดค่ะวันนี้นะคะ น้องหมวยก็จะเตรียมรถคันพิเศษนะคะ มารีวิวให้กับคุณลูกค้าทุกท่านได้รับชมกันอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องหมวยอยู่กับรถรุ่นนี้เลยค่ะ Ford Ranger Wildtrak หก เอ ที นะคะ Single Turbo นะคะ ราคาค่าตัว หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ถ้าเป็นสีขาวหรือว่าสีเหลืองเนี่ยบวกเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทนะคะ และพิเศษมากไปกว่านั้นค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นตัวรุ่นที่เสริมแพ็กเกจเพิ่มความปลอดภัยนะ เพิ่มออปชั่นเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ บวกเพิ่มราคาเพียงแค่ ห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมกันนะคะว่าเจ้า Ford Ranger Wildtrak หก เอ ที Single Turbo นะคะ ที่เสริมแพ็กเกจเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ คุ้มค่าคุ้มราคายังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวพามาชมกันเลยนะคะ ก่อนจะไปรับชมคลิปนะคะ น้องหมวยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องหมวยลี่ด้วยนะคะ หรือถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจเป็น Ford รุ่นไหนนะคะ สามารถติดต่อหาน้องหมวยลี่ได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เก้า หก แปด เก้า สาม เก้า นะคะ หรือว่าแอดไลน์ คิว อาร์ Code ด้านหน้ามาสอบถามโปรโมชั่น Ford ได้เลยนะคะ อยากได้โปรโมชั่นไหนเอาเป็นว่าทักกันเข้ามาคุยกับหมวยได้เลยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวน้องหมวยจะพาไปรับชมนะคะ กับ Ford Ranger Wildtrak หก เอ ที Single Turbo ที่เสริมบวกแพ็กเกจขึ้นมานะคะ ว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้าง ไปรับชมกันเลยค่ะ
มาค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะสำหรับ Ford Ranger Wildtrak หก เอ ที นะคะ Single Turbo ที่บวกแพ็กเกจเสริมนะคะ ว่ามีอะไรเพิ่มเติมกันบ้างนะคะ มาเริ่มจากด้านหน้าตัวรถเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ การแต่งนะคะ การดีไซน์ของเขานะคะ ก็เป็นเอกลักษณ์ใน Wildtrak เหมือนเดิมเลยนะคะ กับกระจังหน้านะคะที่เป็นสีเทาดำกาไฟแบบนี้นะคะ กระจังหน้าแบบรวงผึ้งแบบนี้นะคะ ระบายอากาศได้ดีมากๆค่ะนะคะ ติดคู่ตัวโรงงานมาแล้วนะคะ รับกับตัวชุดกันชนด้านหน้าเลยนะคะ ที่เป็นรูปตัว H นะคะ สีเทาดำกาไฟนะคะ แล้วก็รับกับชายกันชนนะคะ ที่เป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้เลยนะคะสำหรับ Wildtrak หก เอ ที คันนี้นะคะ มาพร้อมกับห่วงลากจูงถึง สอง ห่วงเรียบร้อยแล้วนะคะ มาที่ไฟกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะก็เป็นไฟหน้านะคะ เปิดปิดอัตโนมัตินะคะ พร้อมกับไฟ Daylight Time ที่เป็นรูปแบบ C-Clamp แอล อี ดี นะคะ เอกลักษณ์เฉพาะ Ford เราเลยนะคะ อยู่บนท้องถนนบอกเลยค่ะว่าโดดเด่นมากๆนะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกนะคะ มีมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ในรุ่นนี้นะ มาพร้อมกับไฟสูงอัจฉริยะด้วยนะคะ Auto High Beam นั่นเองนะคะ ตัวเสริมแพ็กเกจนี้นะคะ สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ ถึง สี่ จุดด้วยกันค่ะ ช่วยเตือนกันชนด้านหน้านะคะ ตรวจจับคนเดินข้ามถนนนะคะ แล้วก็การช่วยเบรกอัตโนมัตินะคะ อันนี้มีมาให้อยู่แล้วนะคะ ด้านหน้า สี่ จุดเลยนะคะ สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ก็เป็น กล้องมองอ่าหน้ารถนั่นเองนะคะ กล้องหน้ารถอยู่ใต้โลโก้ Ford แบบนี้เลยค่ะ แสดงผลบนหน้าจอ Sync โฟร์ เอ เลยนะคะ แล้วก็สังเกตนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น เลนส์กล้องนะคะ จะมีที่ฉีดน้ำด้วยนะคะ เช็ดทำความสะอาดเลนส์กล้องนะคะ ก็ใช้งานนะคะ เวลาเราเปิดที่ปัดน้ำฝนนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็ทำงานอัตโนมัติเลยนะ มาต่อกันที่ด้านข้างตัวรถกันบ้างนะคะสำหรับ คันนี้นะคะ Ford Ranger Wildtrak หก เอ ที นะคะ บวกแพ็กเกจเสริมมาพร้อมกับนี่เลยค่ะ ล้อแม็กลายนี้เลยนะคะ ขอบ สิบแปด นิ้วนะคะ เป็นสีเทาดำกาไฟแบบนี้สีเดียวกับตัวกระจังด้านหน้าเลยนะคะ พร้อมกับยาง Bridgestone นะคะ ขนาดหน้ายางอยู่ที่ สองห้าห้าทับหกห้า อาร์ สิบแปด นะคะ ดิสเบรกนะคะ สี่ล้อเลยนะคะสำหรับตัว Wildtrak หก เอ ที ช่วงล่างก็จะเป็นปีกนกคู่นะคะ พร้อมกับคอยสปริงนะคะ บันไดข้างในรุ่น Wildtrak นะคะ จะเป็นสี two-tone แบบนี้ค่ะ ดำตัดบรอนซ์เงินเลยนะคะ ตัวนี้ขึ้นลงได้ง่ายนะคะ มีแถบกันลื่นให้ด้วย แล้วก็รับน้ำหนักได้ดีมากๆค่ะ ขึ้นลงสะดวกมากๆนะคะ single turbo นะคะ เกียร์อัตโนมัติ หก speed นะคะอ่ะมาดูกันที่หูกระจกด้านข้างกันบ้างนะคะ สีเดียวกับตัวกระจังแล้วก็ตัวล้อเลยนะคะ match กันได้ดีมากๆ เป็นสีออกเทาควันบุหรี่แบบนี้นะคะ มีไฟเลี้ยวติดตั้งมาให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ก็จะมีกล้อง มองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ตัวนี้ก็ มองเห็นนะคะ มีมุมองศา Bird Eye View ด้วยนะคะ แล้วก็มี นี่ค่ะ ไฟส่องสว่างด้านข้างตัวรถนะคะ สิ่งที่เป็นแพ็กเกจเสริมเพิ่มเติมขึ้นมานั่นเองนะคะ แล้วก็หูกระจกของ Ford เรานะคะ สังเกตว่าจะใหญ่มากนะคะ มองเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเป็น blind spot ด้วยนะคะเตือนกันชน เวลามีรถแทรกมาจากทางด้านข้างด้านหลังนั่นเองนะคะ มุมอับสายตานั่นเองค่ะนะคะ หูกระจกตัวนี้สามารถปรับและพับไฟฟ้าได้จากประตูคนขับเลยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมภายในนะ เรามาไล่ข้างนอกก่อนนะคะ คันนี้นะคะก็มาพร้อมกับ กุญแจอัจฉริยะนะคะ มีกุญแจอยู่ใกล้ตัวไม่ต้องล้วงหยิบจับออกมาให้เสียเวลาค่ะ เพียงแค่ทำการสอดนะคะ เพื่อทำการปลดล็อกรถค่ะ หรือเวลาล็อกรถก็แค่แตะตรงนี้นะคะ ก็ล็อกรถได้แบบสบายๆนะคะ เอกลักษณ์ในรุ่นของ Wildtrak พลาดไม่ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ ราวหลังคานะคะ ที่มีความยกตัวสูงขึ้นจากตัวหลังคารถนะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ ดูแล้วเท่ดูแล้วหล่อดูแล้วสปอร์ตมากๆนะคะสำหรับ อ่า Ranger Wildtrak ของเรานะคะ นี่เป็นไงคะ และยังไม่พอเท่านั้นนะคะ เอกลักษณ์ในรุ่น Wildtrak นะคะ ก็มาพร้อมกับนี่ค่ะ sport bar นะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์ในรุ่น Wildtrak เป็นสีเทาดำกราไฟแบบนี้ตัดกับสีบรอนซ์เงินคาดออกมาอย่างนี้นะคะ ทำให้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นนะคะแล้วก็หล่อมากนะคะดุดันมากๆค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เมื่อสักครู่นี้จะเห็นว่าคันนี้นะคะมีการติดตั้งในส่วนของตัว roller shutter ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็น roller shutter ตัวปิดฝาท้ายกระบะแบบไฟฟ้านะคะ มาต่อกันที่ด้านท้ายตัวรถกันบ้างนะคะ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับ โช้คอัพ monotube นะคะ เป็นโช้คกระบอกใหญ่นะคะ ช่วยลดการกระแทกได้ดีนะคะ แล้วก็เวลาขับขี่นะคะ บอกเลยค่ะว่านุ่มนวลมากๆเลยนะคะ ตั้งอยู่นอกเชสซีทำให้การทรงตัวนะคะ สมรรถนะในการขับขี่ดีเยี่ยมมากๆไปอีกนะคะ และแหนบถึง สี่ ชั้นนะคะ ขนของได้มากถึง หนึ่งจุดสอง ตันค่ะ ทั้งหล่อแล้วก็ยังสามารถใช้งานได้จริงอีกนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับบันไดข้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ขึ้นลงสะดวกรวดเร็วทันใจนะคะ แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะ ไม่ต้องไปเหยียบยางล้อแล้วนะคะ เพราะว่าบางทีล้อเนี่ย ยางเนี่ยยางล้อเนี่ยอาจจะไปเหยียบโคลนเหยียบดินนะคะทำให้เราลื่นพลัดตกลงมาได้นะคะ ตัวนี้มีบันไดเหยียบข้างทำให้เราสะดวกสบาย แล้วก็ขึ้นลงได้ง่ายมากยิ่งขึ้น เวลาลูกค้าจะปีนหยิบของท้ายกระบะนั่นเองนะคะ มาต่อกันที่ไฟท้ายกันค่ะ ในรุ่นของตัว หก เอ ที นะคะ Wildtrak หก เอ ที นะคะ เขาจะมาพร้อมกับไฟท้าย แอล อี ดี แบบ half นะคะ ก็คือครึ่งหนึ่งนั่นเองนะคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ รมดำสีดำมาให้เรียบร้อยนะคะ เพิ่มความดุดันให้กับตัวไฟท้ายนะคะทำให้เห็นไฟท้าย แอล อี ดี แบบ half เนี่ยแบบครึ่งหนึ่งเนี่ยได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวอักษรนะคะคำว่า Wildtrak ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างหล่อเลยนะคะ แล้วก็บ่งบอกเป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นจริงๆค่ะสำหรับคนที่ขับ Ford Ranger Wildtrak หก เอ ที นะคะ บอกเลยค่ะว่าอยู่บนท้องถนน คนอื่นหันมองคอหักแน่นอน <laughs> เลี้ยวเขาคอหันมองกันแน่นอนนะคะ เพราะว่ารถมันหล่อแล้วก็เท่มาก อันนี้คือรถเดิมๆนะคะ แล้วก็อ่ะตัวที่เสริมแพ็กเกจเพิ่มเติมขึ้นมาคือเซ็นเซอร์ท้ายนะคะ เตือนกันชนท้าย เตือนกันชนขณะอ่าถอยจอดนะคะ อันนี้ก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะ ในรุ่นของตัวเสริมแพ็กเกจนะคะ ก็ได้ออปชันในเรื่องของการความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ ให้ดูมุมกว้างๆค่ะ นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปรับชมภายในกันต่อเลยค่ะ มาต่อกันที่ภายในตัวรถกันบ้างเลยนะคะ นี่ค่ะเริ่มจากด้านหน้าคอนโซลเลยนะคะ Ford Ranger Wildtrak หก เอ ที Single Turbo นะคะ ตัวที่เสริมแพ็กเกจเนาะแน่นอนค่ะมาพร้อมกับพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มีระบบ Adaptive Cruise Control Lane Keeping แอล ไอ เอ็ม นะคะใช้สั่งใช้งานง่ายๆ จากพวงมาลัยทางด้านซ้ายเลยนะคะ ก็เป็นโหมดช่วยเหลือนะคะ ในการขับขี่นั่นเองนะคะ สามารถช่วยผ่อนแรงลูกค้าในการขับขี่ได้ดีเลยนะคะ เวลาลูกค้าเดินทางไกลนะคะ อ่าอันนี้นะคะ จะเป็นระบบนะคะที่ช่วยเหลือในการขับขี่นะคะทำให้ลูกค้าผ่อนแรงเบาแรงได้เยอะนะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้าจะเอาไปใช้เป็นแบบหลักเลยอะไรอย่างเงี้ยน้องหมวยไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าระบบนี้เขามีไว้ ผ่อนแรงลูกค้านั่นเองนะคะ ไม่แนะนำให้ใช้เป็นระบบหลักนะคะ ส่วนด้านขวาพวงมาลัยนะคะ เป็นปุ่มควบคุมในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์นะคะ สั่งการง่ายๆจากพวงมาลัยโดยที่ไม่ต้องละสายตาจากท้องถนนเลยนะคะ พวงมาลัยปรับได้ถึงสี่ทิศทางนะคะ ขึ้นอยู่กับความต้องการของคุณลูกค้าเลยนะคะ ปุ่ม push start มีมาให้เรียบร้อยนะคะ มาต่อกันที่หน้าจอหน้าปัดเรือนไมล์นะคะ ตัวนี้เป็นหน้าจอเรือนไมล์แบบดิจิตอลนะคะ แสดงผล แบบนี้เลยนะคะ สี่เหลี่ยมเห็นชัดเจนมากๆค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นหน้าจอ Sync โฟร์ เอ นะคะ ขนาดใหญ่นะคะ สิบสอง นิ้วนะคะ ตัวนี้เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายได้ สะดวกรวดเร็วทันใจนะคะ แล้วพวกกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาเขาจะมาแสดงผลบนหน้าจอนี้ ลูกค้าเห็นได้ชัดเจนมากๆนะคะ หน้าจอนี้สามารถสัมผัสทัชสกรีนได้ดีจริงๆนะคะ ถัดลงมาค่ะจะเป็นปุ่มนะคะ ในส่วนของควบคุมนะคะ อุณหภูมิแล้วก็แอร์นั่นเองนะคะ สามารถปรับแยกซ้ายขวาอิสระได้เลยนะคะ ตัวนี้นะ ไฟผ่ามาเออไฟฉุกเฉินนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ถัดลงมาค่ะ จะเป็นในส่วนของเอ่อ wireless charger นะคะสายชาร์จแบบไร้สายนั่นเองนะคะ รองรับทุกรุ่นเลย ที่ชาร์จแบต Type C และ ยู เอส บี มีให้ครบนะคะ อยู่ใต้จออย่างนี้เลยนะคะ ออกแบบมาแบบเก๋ไก๋มากๆนะคะ แล้วก็เกียร์เขาเนี่ยจะเป็นเกียร์อัตโนมัติหก speed เป็นหัวเกียร์แบบนี้นะคะ มีบวกลบอยู่ตรงหัวเกียร์คันเกียร์เลย สามารถปรับเกียร์เปลี่ยนเกียร์ได้สะดวกรวดเร็วทันใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นที่วางแก้วสองใบค่ะนะคะแล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้าด้วยนะคะ ที่มาพร้อมกับ auto brake hold นะคะ auto brake hold นะคะก็คือเป็นระบบนะคะช่วยอ่า สมมติว่าลูกค้าเจอไฟแดงใช่ไหมคะ อันนี้ลูกค้าเหยียบเบรกนะคะ จนรถจอดสนิทหยุดนิ่งนะคะ ถ้ามี auto brake hold นี้ลูกค้าสามารถเอาเท้านะคะ ปล่อยเบรกได้เลยนะคะ รถก็จะหยุดอยู่นิ่งนะคะ เวลาไฟเขียวปุ๊บลูกค้าสามารถแตะคันเร่งแล้วไปได้เลยนะคะ เป็นระบบหนึ่งที่ช่วยผ่อนแรงนะคะ ให้กับคุณลูกค้าในการขับขี่ได้ดีเยี่ยมมากๆ แต่ถ้าคุณลูกค้าไม่ต้องการนะคะ นี่ค่ะ สามารถตั้งค่าได้จากตรงนี้เลยนะคะ นี่เข้าไปที่ตั้งค่านะคะ เสร็จแล้วก็ ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่นะคะ นี่เห็นไหมคะ บรรทัดแรกเลยค่ะ auto brake hold อันนี้คือปิดอยู่นะคะ ถ้าลูกค้าต้องการก็คือกดตรงนี้ให้มันเป็นแถบสีเขียวได้เลยนะคะ เราสามารถสั่งการจากตรงนี้ได้ เดี๋ยวเรามาดูหน้าจอ Sync โฟร์ เอ กันนะคะ อันนี้คือตัวกล้องนะคะ เราสามารถดูกล้องได้ แต่จริงๆอ่ะเวลาเราขับรถอยู่บนท้องถนน เวลาเราจะไปเบียดหรือว่าจะไปเข้าอ่า เบียดกับเสาอะไรอย่างเงี้ย จอเนี้ยค่ะจะแสดงผลแบบนี้เลยนะคะทำให้เราเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ ในส่วนของการแสดงผลบนหน้าจอนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะสามารถตั้งค่าได้ค่ะ นี่มันจะมีมุมนะคะ นี่เป็นกล้องหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็น อ่าเลน วาย แบบนี้ได้นะคะ ก็คือปรับเลือกจากตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่หรือว่าจะเป็นกล้องหลังนะคะ เลือกดูจากตรงนี้ได้เลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ถ้าไม่ใช้กดออกนะคะอ่าควบคุมหรือว่าอ่าการตั้งค่าอะไรได้จากตรงนี้เลยนะคะ ใช้งานง่ายๆมากๆค่ะนะคะอ่ะมาที่คอนโซลตัวรถกันบ้างนะคะ คอนโซลตัวรถจะเป็นสีดำนะคะ เดินด้ายเหลืองส้มนะคะ เอกลักษณ์ Wildtrak นะ เป็นแบบนี้นะคะ มีที่วางแก้วให้นะคะ ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็คนนั่งข้างเลย ปึ๊บ ตรงนี้ด้วย แบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ภายในก็กว้างขวางนะคะ กระจกมองหลังนะคะ จะเป็นกระจกมองหลังแบบตัดแสงอัตโนมัตินะคะ มีที่ใส่แว่นดำด้วย แว่นกันแดด แว่นดำอีกแล้ว อ่า ประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูเบาะค่ะ เบาะจะเป็นสีดำนะคะ เบาะหนังสีดำเดินด้ายเหลืองส้มนะคะ เบาะหนัง Wildtrak แบบนี้เลยนะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าแปดทิศทางคู่หน้านะคะ แล้วก็ประตูคนขับนะคะ นี่ค่ะจะเป็นปุ่มควบคุมนะคะ ในส่วนของหูกระจกมองข้างนั่นเองนะคะ ปรับและพับไฟฟ้าได้จากตรงนี้เลยนะคะ ส่วนตรงนี้ค่ะจะเป็นอ่ากระจกบานเลื่อนนะคะ จะเป็นออโต้คู่หน้าค่ะ นี่กดทีนึงปุ๊บ นี่ค่ะ จะเป็นแบบอ่าเลื่อนลงอัตโนมัติเลยนะคะ หรือว่าเวลากดขึ้นนะคะ ก็แค่ดึงขึ้น อันนี้คือจะเป็นคู่หน้าแบบนี้เลยนะคะ อ่า มันจะปิดอัตโนมัติให้เลยค่ะ ส่วนคู่ท้ายเนี่ยยังเป็นแบบแมนนวลเราต้องกดค้างอยู่นะคะ แต่ถ้าลูกค้าต้องการปลดล็อกให้เป็นสี่บานเลื่อน ก็สามารถแจ้งน้องหมวยได้เช่นเดียวกันนะคะ ขออนุญาตดับเครื่องก่อน มาต่อกันให้แถวสองกันบ้างนะคะสำหรับแถวสองนะคะ ก็นี่ค่ะกว้างขวางมากๆนะคะ มีที่พักแขนนะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วอยู่ตรงที่พักแขนเลยนะคะ มีแอร์หลังติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะสำหรับตัว Wildtrak หก เอ ที Single Turbo คันนี้นะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อหาน้องหมวยลี่ได้เลยนะคะ เบอร์โทรทิ้งไว้ให้อยู่บนหน้าจอนี้แล้วนะคะ นี่ให้ดูไฟ C-Cam ค่ะ ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่น Wildtrak นะคะ คุณลูกค้าสนใจเป็นอ่า Ford Promotion รุ่นไหนนะคะ สามารถทักเข้ามาหาน้องหมวยได้เลยนะคะ เบอร์โทรแล้วก็ contact นะคะ น้องหมวยติดไว้ให้อยู่บนหน้าจอนี้แล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาเห็นคลิปนี้นะคะ ยังไงฝากกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องหมวยด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ